สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามอาจารย์สมหมายนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้เน้นตัวเดียว 62 นะครับ ออก 26 เนาะ แล้วก็มีเลขอุบล 45 เข้าเต็มๆ อีกนะครับ แล้วก็ทั้งมีเลขวิ่งนะครับ 6 กับ 5 นะครับ เข้าทั้งทางอุบลแล้วก็ทางเฮาเนาะ นะครับ เอาตามต่อพี่น้อง เพิ่นว่าเข้าคักเข้าแน่ สี่เด้งห้าเด้ง ลองไปติดตามว่างวดนี้อาจารย์สมหมายให้ตัวใดมา ลองไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยพา
ค่ะ
กับแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มาตามแนวทางของอาจารย์สมหมายเด้อนะครับ เลขวิ่งเพิ่น 6 กับ 5 นะครับ ในงวดก่อนออก 62 เต็มๆ เลขเน้นตัวเดียวเพิ่นนะครับ
ค่ะ
สามตัวเพิ่นยังให้ 626 อีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ พี่น้องเอฟซีคงสิโชคหมานนำเนาะ เบิ่งนะครับ ตุ้ยจับใส่ครับผมมา นะครับ ก็ถือว่าเลขเพิ่นแม่นดีๆ เนาะ
เข้า 62 อยู่จ้ะ
อันแล้วเขาถึง 62 26 กันวะนะ สามตัวอีก
62 แล้วมา 626 อีก
54 ได้อุบลอีกเด้ นี่ 54 มันก็ถืออุบลอีกขึ้นนี่
54 มันเลขหยัง
เลขข้างหน้าเด้ 54
โอ้ย ข้างหน้า
12
เอ้า เขาเจ้า
26 นั่นเด้
เขาเจ้าซื้อแบบนั้น
คือทางอุบลเขาจะเล่นตัวหน้านำ เลขอาจารย์สมหมายนี่แตกคักแตกแน่ ถืกหน้าอุบล 54 แล้วก็มาถืก 62 อีก
เนาะ
เลขวิ่งอีกนะครับ โอ้ย เลขสามตัวเพิ่นเอาสองอีกตัวหนึ่งมันได้สามตัวแตกอีก ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับอาจารย์สมหมาย อ้าว หมอรวยนะครับ พาตามต่อพี่น้องเอฟซีนะ อย่าถิ่มอย่าปาอาจารย์สมหมายเด้อนะครับ เพิ่นแม่นอีหลีเนาะ อยากให้พี่น้องเอฟซีได้เนาะแม่ตุ้ย
เพิ่นก็ว่าบ้านเพิ่นกินจนอิ่มพุ่นน่ะ
<laughs>
เอาดีเด้
จนท้องไข่ได้แล้ว
กินจน
เคี้ยวเอี้ยงกันว่านะ
กินจนท้องไข่แล้วว่านะ
โอ้ย เอฟซีเฮานำได้สิได้นำเพิ่นนะครับ ติดตามดีๆ เด้อนะครับ อาจารย์สมหมาย อย่าถิ่มอย่าปาเพิ่นเด้อนะครับ แม่นอีหลีเนาะ ย่านเอฟซีบ่ได้นำนะครับ หมอรวยก็ไปซื้อกระเด็นย้ำให้เนาะ พี่น้องเอ้ยนะครับ เอาให้ได้เด้อนะครับสำหรับอาจารย์สมหมาย เอาตามต่อมานี่ เดี๋ยวหมอรวยโทรหาเพิ่นก็เด้อ เพิ่นโทรมาแล้วเมื่อกี้นี่หมอรวยค่าอันถ่ายคลิปอยู่เมื่อกี้แล้วบ่ได้รับแล้ว นะ สิลองดูนะครับ ไปฟังบทสัมภาษณ์ระหว่างหมอรวยกับแม่ตุ้ยเด้อนะครับ ถามอาจารย์สมหมายให้ว่าเพิ่นได้ตัวใดมั่งวันนี้ ถ่ายจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันถ่ายคลิปนะครับ ต่อเนื่องเนี่ย ทั้งหน้าคำผ้าเนี่ย ทั้งแม่เก๋เนี่ยนะครับ
เอ้า ใส่น้อยพอ
เพิ่นถ้าโดนเพิ่นก็สิไปทางเฮ็ดงานเพิ่นเนาะ พอถ้าเฮาโดนเดียวหั่นน่ะ
เอ้า
อ่ะ นะครับ เดี๋ยวสันวานนะพี่น้อง วางสายถามแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สมหมายครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
โอ้ย เลขอาจารย์คือเขาคักเขาเนี่ยแท้
โอ้ย
ลูกศิษย์ลูกหาไปเลยเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเนาะ
เออ เพิ่นก็ได้กันหมดกู้คนอยู่ครับ
ครับผม ว่าอาจารย์ให้เน้นตัวเดียวเลยเนาะ 62 26 นะครับเนาะ
26ตัวเดียวเลยว่าผู้ใดสิอันนี้ว่า
ครับ เน้นตัวเดียวสามตัวมีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 ผม
สามตา สามตัวอาจารย์ให้626ได้ไหมตุ้ย
เอ้ยโอ้ยสุดยอดเลย
แล้วเพิ่นก็เน้นตัวเดียวเด้26 หาซี่ยังไปตำมันข้างหน้าอุบลอีก
ครับครับครับ
วิ่งเขาอีกแม่สามเด้ง <laughs> แม่นว่าอาจารย์
โอ้ย สีเด้งครับ
สีแดงตัวไหนอีกล่ะอาจารย์วันเนี่ย
สีเด้งหมายความว่าหากระเด้งหนึ่งได้สองเด้ง
โอ้โอ้แม่นมันไปวิ่งล่าอุบลอีกเนาะ
ครับ
เพราะว่าทั้ง
หกก็ได้อีกสองเด้งแล้วก็กบคู่อีก
ครับผม
ว้าย
โอ
เอ้อจากเด้งไหนเป็นเด้งได้ยังวะ
ย
หลายเด้ง
<laughs> ครับเพราะว่า ทั้งอุบลมันเล่นได้หลายอย่างเนาะอาจารย์
ครับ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 
มาเลยคอยย้ำจะหน่อยเด้อนะครับพี่น้องทางอุบลเนาะอาจารย์สมหมายนี่ซื้อได้ทั้งอุบลซื้อได้ทั้งทางหมอรวยเนาะทางพี่ละ
ค่ะ
ว่าไงเล่นหน้าเล่นหลังได้เบิดเนาะอาจารย์เนาะเล่นกลางก็ได้นะครับเนาะ
ครับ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 
สำหรับอาจารย์สมหมายเด้อนะครับ
ครับ
สุดยอดนะขอบคุณอาจารย์หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง FC ตลอดเลย นะครับ FC กับท่านได้ซอยอาจารย์จะเทียอยู่ เดี๋ยวก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะอาจารย์เนาะ
นะครับว่าเป็นยังไง ครับผมครับผม
นะครับเดี๋ยวมีโชคมีหมานก็ มีอาจารย์มีงานบุญมีงานนั่นก็คงจะได้ซอยเหลือกัน นะครับ
ครับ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 
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเห็นนำแล้วเพิ่นคงสิมานำอยู่ นะครับก็เป็นเพื่อนบ้านเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
เพื่อนบ้านวันที่5พฤศจิกายนนะครับเนาะ
ครับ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 
อาจารย์ครับได้เลยครับพร้อมแล้วครับผม
เอา9 กับ 6
วิ่ง9กับ6นะครับเนาะ
ครับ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 
บนล่างคือเก่าเนาะอาจารย์
ครับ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 
วันนี้จับคู่นะครับอาจารย์
ไอ 94 92
94 92
ครับ 69 64
มีชุดกันไหมอาจารย์
91 42
9142นะอาจารย์เนาะ
ครับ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 
ชุดกัน
เอา สามตัวแล้วเป็นเรื่องหมอรวย
ครับผม
464
464
949
949
ครับครับครับ
วงตัวไหนครับอาจารย์
วงไอ้94ครับ กับ69
ครับผม ขอให้สามแตกสี่แตกอีกคือเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ผู้ใดมัก ไอ้ พี่ๆเอาเลยก็ 94
โอ้เน้นสุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 นี่สุดเลย 94 49นี่เน้นสุดๆเลย
สุดๆเลยนะครับงวดนี้โอ้นะครับ เลยตามในทางของอาจารย์สมหมายนะครับคือสิสมหวังสมซื่อเพิ่นเนาะ <laughs> สมหวังดังใจหมายเด้นะ
สมหมายเนาะสมหวัง
ครับผมนะครับโอ้สุดยอดดีครับอาจารย์
โอ้ เดี๋ยวแม่นเขาโห่กันคักหมอรวยเว้ย
เออโอ้ยลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยสิอิ่มหนำสำราญเบิดเนาะ เออ
ครับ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 แบบรู้เดือดเลย
ครับโอ้ยมันสีแดงเนาะอาจารย์ เอาพี่น้องนะครับ
เออสี่เด็ก
ครับผม
โอ้เด็กได้เป็นเด็กได้เป็นเด็กได้จนงงไปหมดเลย
<laughs> นะครับเพราะว่า ทางอาจารย์เป็นเมืองอุบลเนาะ FC ทางอุบลก็อาจจะได้เบิ่งนำแล้วก็คงจะมีโชคกันในเทิงหน้าในเทิงท้ายเนาะในเทิงกลางนะครับขอให้รวยยกช่องสีตลอดนะครับสำหรับอาจารย์สมหมายนะครับเดี๋ยวแม่ตุ้ยทวนให้ฟังกันเด้ออาจารย์ตัวใดครับผม
ครับครับ
ค่ะ วิ่ง9กับ6บนล่าง จับคู่94 92 69 64 91 42เป็นตัวกันสามตัวกับ464 949ค่ะ ถูกบ่ค่ะ
ครับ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 
ถูกต้องนะอาจารย์นะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อนะครับที่เลี้ยงไปนะปันแนวทางให้พี่น้อง FC ทั้งช่องหมอรวยกับแม่ตุ้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคมาวันนี้ตลอดไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผมครับผมครับ
เดี๋ยวอาจารย์มีโครงการมีงานหยังให้ FC โชคมานำก็คงสิได้ซอยอาจารย์แน่นอนนะครับผม
เออครับผู้ใดส่งมาจังซอยกฐินนำครับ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 
ครับครับมื้อใดล่ะอาจารย์มื้อใดล่ะ
งานกฐินค่ะ
ก็ ห่วย ผมเป็น ศุกร์เสาร์นี่แหละครับ
โอ้ศุกร์เสาร์นี่เนาะอาจารย์เนาะเอาขอให้แตกไว้ๆนี่ใส่กฐินเด้อนะครับจะได้ซอยอาจารย์
ค่ะ
นะครับก็คงไปซี่เก้านี่ล่ะแตกเนาะ
ครับ
แตกใส่กฐินนี่เด้อซี่เก้าเนี่ยครับผมขอบคุณหลายๆครับอาจารย์โอ้ยนะครับ อยากให้ FC โชคหมานำเด้อพอได้ซอยอาจารย์เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ครับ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 
ครับของวันนี้เอาได้เนาะอาจารย์
วันพุธนี่เก้าก็พก ขอสองตัวนี่ครับ
ครับผม
9กับ6
9กับ6ผู้มักเลยวิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เออวิ่งครับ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 
ผู้ใดมักจับคู่ก็คือ94กับ69
ครับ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 ตัวนินครับตัวนิน
สามตัวก็ ครับตัวเน้นเนาะ ตัวอื่นก็มี
ครับครับครับ
92 64ชุดรองนะครับ91 42เป็นชุดกันสามตัวก็464 949นะครับถูกต้องเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม
เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อนะครับขอให้ FC โชคมานำได้ร่วมบุญกฐินไว้ๆนี่เด้อนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้เด้อนะครับ
ครับครับครับ
เสาร์หรือศุกร์อาจารย์ศุกร์บ่
วันเสาร์นี่แหละครับ
โอ้เสาร์เนาะอาจารย์เนาะ อ้าว FC โชคมานำอาจารย์เด้อนะครับในวันนี้ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับสวัสดีครับผม
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผม ก็สุดยอดเลยนะสำหรับอาจารย์สมัยเนาะ
ค่ะ
ขอ FC ทางช่องด้วยนะอาจารย์มาอาจารย์สมัยเด้อนะครับอย่าจิบอย่าป่าเด้อนะครับ94 69นะครับตัวเน้นเพิ่นนวดก้อนมันก็วงให้ตรงๆเลยเนาะ วันนี้ให้รวยอีกยกช่องคือเข้า3เด้ง4เด้งสำหรับอาจารย์สมัยสวัสดีครับ
ค่ะ